เจ ati, ้าหน้าที иру, ido, ่ไทยบออนุญาตให้ประชาชนไทยข้ามมาฟังเหล่าและบออนุญาตให้คนเหล่าข้ามไปท่องเที่ยวไทยในงานทัดพนมเอาแล้วเกิดยังขึ้นเจ้าหน้าที่ไทยบออนุญาตให้ประชาชนไทยข้ามมาฟังเหล่าและบออนุญาตให้คนเหล่าข้ามไปท่องเที่ยวไทยในงานบุญทัดพนม ตามบทรายงานของเจ้าหน้าที่ต่อหมอปักเซบังไฟ่วันทีสาวซ่องกุมภาซ่องพันสาวซีนี้เนื้อห้าในบทรายงานได้กล่าวว่าอิงตามการประสานส่มทบระวังหน่วยงานประสานงานหลาวไทยในครั้งวันทีสาวเอ็ดกุมภาปีซ่องพันสาวซีให้หัวในเวลาสิบโมงสามสิบนาทีของวันทีสาวเอ็ดกุมภาซ่องพันสาวซี นวยงานกวดก่าวิสาเฉเพาะประจำยูดานต่อมโมปักเซบังไฟได้หับข่าวจากประสะสนเหลาวที่ข้ามไปท่องเที่ยวงานทาัดพนมว่าทางเจ้าหน้าที่ฝั่งไทยบอ,อนุญาตให้ประสะสนไทยที่จะข้ามมาท่องเที่ยวงานอยู่ฝั่งเหลาวอยอนการคัดพ้นประยุทธ์กันระวางสมาคมเหือและทะหารของไทยน่วยงานประสานเหล่าไทยยังได้แจ้งว่าวันทีสาวซ่องกุมภาซ่องพันสาซีห้ามโบให้ประสะสนคนหลาวข้ามไปท่องเที่ยวในงานทาัดพนมอีกด้วย ชวบัอเิญตามบทรายงานนี้โบหูเกิดยังขึ้นการข้ามไปมาคองซ่องฟังไถยลาวการข้ามไปท่องเที่ยวคองเสาวหลาวก็เป็นเรื่องปกติถ้ามีการห้ามไปมาก็ย้อนพยานลุกติดโ,โควิดแต่มามื้อนี้ห้ามโบให้ประสาชนซ่องฟังข้ามไปมาหาสู่กันในงานบุญพธาธุพนม ในทุกปีสาวเหลา่ลาไล่ห้อยคนได้ข้ามไปสักกระบูสาพธาตุผนมเป็นทุกปีโบได้คาดย้อนความศรัทธานับถือมาแต่ดนนานเตมาฮอดมือนี้โบหูเกิดยังขึ้นย้อนคัดพ้ประโยชน์ของคนบางกลุ่มเฮ็ดให้คนไลยห้อยคนโบได้ไปมาห้าสู่กัน